การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนหยุดเจ้าชู้เถอะที่รัก ฉันมีชื่อว่าพาย เป็นนักเรียนมัธยมธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง วันนี้มีใครก็ไม่รู้เอาจดหมายรักมาใส่ไว้ในล็อกเกอร์ของฉัน ฉันก็คิดว่ามีใครแกล้งฉันซะอีก แต่พอขึ้นไปบนดาดฟ้าที่เป็นที่นัดหมายตามในจดหมายขึ้นมาจริงๆแล้ว มาแล้วเหรอครับน้องพาย ขอบคุณนะที่ยอมขึ้นมาน่ะ พี่แทนไทย ครับที่พี่นัดน้องพายขึ้นมาบนดาดฟ้าก็ตามที่บอกในจดหมายนั่นแหละ น้องพายจะคบกับพี่ได้ไหม ฉันได้ยินดังนั้นก็รู้สึกดีใจมาก เพราะว่าพี่แทนไทยก็ถือว่าเป็นหนุ่มหล่อประจำโรงเรียนคนหนึ่งเลยทีเดียว เพราะเหตุนี้ฉันก็เลยตกลงไป ซึ่งพี่แทนไทยก็เปิดตัวฉันอย่างเป็นทางการในระหว่างที่อยู่ที่โรงเรียนว่าฉันคือแฟนของเขา ซึ่งเขาก็ดูแลฉันดีทุกอย่าง ในวันหยุดบางทีก็พาไปทานอาหารดีๆ หรือไม่ก็พาไปเดท ไปเที่ยวในสถานที่ที่ฉันอยากจะไป แต่แล้วเมื่อเราคบกันมาได้สักพัก พี่แทนไม่รับสายเลยอะข้อความก็ไม่ตอบด้วย แถมเวลาเจอที่โรงเรียนก็อ้างว่าไม่ค่อยว่าง วันนี้ฉันจะต้องมาคุยกับพี่แทนให้รู้เรื่อง แต่เอ๊ะ เขากลับไปก่อนเวลางั้นเหรอเนี่ย และด้วยเซนส์บางอย่างที่ฉันสัมผัสได้ ฉันจึงรีบมาดูที่บ้านของเขา จริงด้วย พี่แทนมีผู้หญิงคนอื่นน่ะ
วายคิดถึงพี่แทนจังเลยอะค่ะ
พี่ก็เหมือนกันจ้า พอรู้ว่าน้องจะมาหาเนี่ย ก็รีบกลับมาบ้านเลย ฉันตัดสินใจไม่เดินเข้าไปหาพวกเขา และพวกเขาก็คงจะไม่รู้ว่ามีใครคนหนึ่งที่ยืนน้ำตาซึมอยู่ข้างหลังกำแพง ฉันรู้สึกเสียใจมาก และคืนนั้นฉันก็นอนไม่หลับเลย
ว่าไงไอ้แทน เดี๋ยวนี้ไม่เห็นหวานกับน้องพายเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ
ยีนั่นน่ะเหรอ ทีแรกฉันเข้าไปจีบ เพราะเห็นว่าน่ารักดี แต่พอคบไปคบมารู้สึกว่าจืดๆว่ะ
เฮ้ยไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอวะ ถ้าแกไม่ได้รักไม่ได้ชอบเขาแล้วก็บอกเลิกเขาไปสิ
พูดมันง่ายนะเพื่อน แต่ทำอะมันยากนะเว้ย เพราะน้องเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ ยีพาย ทำไมวันนี้ถึงไม่มาโรงเรียนล่ะ ติ๊ก พี่แทนน่ะ เขานอกใจฉัน โถเอ้ย เอาแล้วไง ฉันก็เคยเตือนเธอไปแล้วนี่พาย ว่าพี่แทนไทยน่ะ เจ้าชู้จะตาย อืม ฉันก็พอรู้อ่ะ ฉันมันโง่เองอะติ๊ก ที่ฉันคิดว่าความดีของฉันจะเอาชนะใจเขาให้เขาเลิกเจ้าชู้ได้น่ะ พาย กินข้าวสักหน่อยเถอะลูก ลูกรู้ไหม ว่าพอลูกเป็นแบบนี้แล้ว แม่เศร้ากว่าลูกหลายเท่าเลยนะ ทำไมเขาทำแบบนั้นล่ะคะแม่ เขาไม่รักหนูแล้วหรอ เขาจะรักเราหรือไม่ มันไม่ได้สำคัญนะลูก แต่มันสำคัญที่เราจะไม่รักตัวเราเอง มันไม่ได้นะ เข้มแข็งนะลูก สักวันหนึ่งลูกจะต้องเจอคนที่ดีกว่านี้ หมู่นี้ยายพายไม่ค่อยโทรมากวนเราเหมือนตอนแรกเลยแฮะหรือว่าจะถอดใจไปแล้ว อ้าวน้องพายเป็นยังไงบ้างล่ะขอโทษด้วยนะที่พี่ไม่ค่อยได้ติดต่อไปน่ะช่วงนี้พี่ต้องช่วยงานที่บ้านน่ะ หรอคะพี่แทนงานพี่คงเยอะน่าดูเลยนะคะ ที่ยังไม่บอกเลิกฉันเนี่ยคงจะเพราะสงสารหรือไม่ก็ยังหาโอกาสไม่ได้สินะแต่เขาทำได้ยังไงกันน่ะทำสีหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย น้องมีนาน้องมีนาดูดีขึ้นมากเลยนะเดี๋ยวนี้น่ะ พี่อยากจะให้น้องมีนามาคบเป็นแฟนกับพี่น่ะ แล้วยายพายล่ะคะพี่แทนไทย ไผ่พิมลจ้าช่วยไปเอาของที่ห้องศิลปะมาให้ครูทีสิ ได้ค่ะ เอ๊ะนั่นมันพี่แทนไทยแฟนของฉันแล้วนั่น ยายมีนานี่นา ไม่รู้ละค่ะพี่แทนน่ะต้องเลิกกับยายพายให้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ โธ่น้องมีนาก็รู้ว่ายังไงพี่ก็ต้องเลิกอยู่แล้วอ่ะมันแค่ยังหาจังหวะไม่ได้ก็เท่านั้น มีนาถ้าเธออยากได้แฟนของฉันนักอ่ะฉันยกให้ อุ๊ยตายจริงหรือเปล่าจ้าพายถ้าเกิดเธอยกให้ฉันแล้วเนี่ยห้ามเอาคืนเด็ดขาดเลยนะ จริงสิผู้ชายแบบนั้นน่ะหาที่ไหนก็หาได้ฉันไม่อยากได้หรอก เออน้องพายฟังพี่ก่อน ขอให้มีความสุขนะคะพี่แทนตั้งแต่นาทีนี้ไปถือว่าเราเลิกกันแล้ว ทำไมฉันจะต้องเจอเรื่องแบบนี้ พายเธอไม่กลับบ้านเหรอคนอื่นน่ะเขากลับบ้านกันไปหมดแล้วนะ ฉันเลิกกับพี่แทนแล้วนะติ๊ก ดีแล้วล่ะยายพายถือว่าหมดเวรหมดกรรมนะเสียใจได้แต่อย่าเสียใจนานล่ะ คอยดูนะติ๊กเขาจะต้องได้รับผลกรรมที่เขาทำกับฉันโหเพื่อนฉันมาแนวไม่โกรธไม่อาฆาตแต่ไม่พลาดที่จะเอาคืนเลยแฮะ แหมพี่แทนเนี่ยรู้ใจมีนาจริงๆเลยนะคะเดทแรกของเราก็พามาร้านหรูๆแบบนี้ ครับถ้าน้องมีนาชอบน่ะพี่ก็ดีใจ
นั่นมันพี่แทนไทยนี่คะ พี่แทนไทยมากับใครอะ
เออน้องวายมาที่นี่ได้ยังไงน่ะ
ก็ที่นี่เป็นร้านของพ่อวาย พี่แทนไม่รู้เหรอคะ
สวยแล้วไอ้แทน นี่มันอะไรกันคะพี่แทนพี่แทนบอกมีนามาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าพี่แทนจะเลือกใครน่ะ
นี่หล่อน สวยก็ไม่สวย สู้ฉันก็ไม่ได้ ยังมาหน้าด้านแย่งแฟนของคนอื่นอีก
ตายหล่อนในเมื่อเธอพูดแบบนี้ก็ได้สวยแน่ๆ
ก็มาสิ
เออใจเย็นๆก่อนครับทั้งคู่เลย ไม่ยงไม่เย็นแล้วพี่แทนพี่แทนน่ะตัวดีเลย
หล่อนกล้าตบฉันงั้นเหรอ
เหตุการณ์ในวันนั้นทำให้พี่แทนไทยที่เข้าไปห้ามได้รับบาดเจ็บและต้องเข้าโรงพยาบาลซ้ำร้ายยังมีคนที่อยู่ที่นั่นแอบถ่ายคลิปไปลงในเน็ตอีกด้วย และด้วยเพราะพ่อของน้องวายหนึ่งในกิ๊กของแทนไทยเป็นถึงมาเฟียเขาจึงได้ส่งลูกน้องและเหล่านักเลงมารุมทำร้ายแทนไทยถึงโรงพยาบาลทำให้แทนไทยที่ร่างกายบอบช้ำจากการโดนทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำอีกต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเดือนๆแต่ในขณะเดียวกันชีวิตของฉันนั้นก็เหมือนได้พบกับฟ้าหลังฝน เพราะในตอนนี้ฉันได้คบกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นสมาชิกของชมรมมวย เหนื่อยไหมคะพี่กวิน
ไม่หรอกจ้า พี่มีความสุขกับการที่พี่ได้มาซ้อมมวยทุกวันแบบนี้น่ะ
พี่กวินนั้นอาจจะไม่ได้หล่อเท่ากับพี่แทนไทยแต่นิสัยของเขาหล่อมาก ใกล้เวลาเลิกเรียนแล้วแต่ฝนดันตกซะได้ และในจังหวะนั้นพี่แทนไทยที่เพิ่งกลับมาเรียนก็เดินตรงเข้ามาหาฉัน น้องพายพี่ขอโทษพี่รู้แล้วว่าพี่ทำผิดพี่มันโง่มากๆเลยที่ทำแบบนั้นกับน้องพาย ได้โปรดเถอะน้องพายน้องพายยกโทษให้พี่เถอะพี่สัญญาว่าจะไม่ทำให้น้องพายเสียใจอีก พี่แทนคะลุกขึ้นเถอะค่ะพายยกโทษให้พี่ได้แต่เราเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วนะคะ ทำไมล่ะครับน้องพาย
น้องพายจ๊ะ พี่เอาร่มมารับแล้ว เรากลับบ้านกันเถอะนะ
ค่ะพี่กวิน พายต้องขอโทษด้วยนะคะพี่แทนไทย นี่เราทำพลาดไปแล้วจริงๆงั้นเหรอมันไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้วใช่ไหม
เขามารบกวนอะไรพายหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่หรอกค่ะพี่กวินเขาคงไม่กล้าแล้วล่ะ เหตุการณ์นั้นทำให้ผมรู้ว่าถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ผมจะไม่มีทางที่จะทำตัวแบบนั้น แต่ในเวลานี้มันก็สายไปเสียแล้ว จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องนี้จะออกแนวดราม่านะขอขอบคุณน้องกัญญารัตน์ด้วยนะคะที่แนะนำเรื่องนี้เข้ามาค่ะเอาเป็นว่าใครที่อยากจะแนะนำการ์ตูนละครแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะและฝากกด subscribe กดกระดิ่งช่องให้พี่ด้วยค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ